สลามุอะลัยกุม มัรฮะบัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่ Dream Park ที่ 6 October ค่ะ
O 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 O. Walking around, sunshine beaming down, feeling freer than a jet airbound. Ba-dum bum ba-dum bum ba-dum, ba-dum bum ba-dum bum bum bum. Love's in the air 'cause
ช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะก็ไม่มีอะไรจะสนุกไปกว่าการได้ใช้เวลาแบบว่าสนุกสุดเหวี่ยงที่สวนสนุกนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะ
being me is enough for thrill. Ba-dum bum ba-dum bum ba-dum, ba-dum bum ba-dum bum. I'll just be me, and you can't take that away from me. No, I'll just be me while roaming the streets. Oh, I'll just
ก็จะเห็นเป็น Dream Park ตรงนี้นะคะ ตรงนั้นก็นี่ค่ะเขียนว่า ticket เลยนะคะ ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วค่ะ ก็เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันเลยค่ะ
about me.
ตอนนี้กำลังไปซื้อตั๋วนะคะ ก็จะมีตั๋วธรรมดา 175 จะซื้อ 6 ใบ แล้วก็ตั๋ว 300 แบบตั๋ว Golden Pass นะคะ ก็จะเป็นตั๋วละ 300 ปอนด์นะคะ ก็จะซื้อประมาณ 2 ใบค่ะ
I keep myself in check. Each move I know my lines and I follow through. Ba-dum bum ba-dum bum ba-dum, ba-dum bum ba-dum bum.
เข้ามาในตัว park แล้วนะคะ ก็คือแบบใหญ่แล้วก็แบบว่าสีสันสวยงามมากค่ะ
Ba-dum bum ba-dum bum ba-dum, ba-dum bum ba-dum bum. I'll just be me.
อันนี้นะคะทอร์นาโดนะคะ ก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะคะ
Just be me while roaming the streets. Oh, I'll just be
ลุ้นตึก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 แล้วตอนเนี้ย
I meet a thousand different people with a thousand different feelings about me. So I'll just be, oh, I'll just be me, oh, oh. I'll just be, oh, I'll just be me.
เครื่องเล่นนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะแบบชิลๆ basic basic นะคะ ก็จะลองแบบว่าไม่กรี๊ดไม่ส่งเสียง จะแบบว่าโชว์ให้ดูว่าแบบของจริงเขาเล่นกันยังไงหลังจากที่ต่อแถวมานานนะคะ ได้สักทีนะคะ ได้นั่งเครื่องเล่นสักทีนะคะ ก็เดี๋ยวรอทุกคนนั่งให้ครบแล้วก็ไป
While roaming the streets.
ฟิวๆกันเลยค่ะ
Oh, I'll just be me. And you can't take that away from me. I meet a thousand different people with a thousand different feelings about me. So I'll just be, oh, I'll just be me, oh, oh. I'll just be, oh, I'll just be
จะลองแบบ ว่าไม่กรี๊ด ไม่ส่งเสียง จะแบบว่าโชว์ให้ดูว่าแบบของจริงเขาเล่นกันยังไง
me. Beaming down, feeling freer than a jet airbound. Ba-dum, bum, ba-dum, bum, ba-dum, ba-dum, bum, ba-dum.
เล่นสองเครื่องเล่นก็แย่แล้วอ่ะ ต่อไปก็ จะไป พักผ่อนกันนะคะ แต่ละหมาดแล้วก็น่าจะหาอะไรทาน
Oh, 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 oh.
ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่รอช้าไปเล่น roller coaster กันต่อเลยค่ะ
Love's in the air 'cause it's summertime. I'm feeling this breeze, oh please don't mind.
ว้าว ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
I'll just be me, and you can't take that away from me. No, I'll just be me while roaming the streets. Oh, I'll just be me, and you can't take that away from me. I meet 1,000 different people with 1,000 different feelings about me. So I'll just be, oh, I'll just be me, oh.
นี่นะคะเหลือ ตั๋ว ticket แบบ 40 ปอนด์อีกแค่ใบเดียวนะคะ ก็เลยต้องจำใจเล่นไอ้เจ้าเครื่องนี้นะคะ ซึ่งไม่ชอบเลย
I keep myself in check, each move I know my lines and I follow through. Sending love to the one above for helping make my every move.
โกคาร์ทเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังไม่เสร็จสิ้นเรื่องของรถรางต่างๆ ต่อไปก็เดี๋ยวเรา กำลังจะไปเล่นรถไฟเหาะกันค่ะ จะเป็นรถไฟเหาะแบบ มืดๆนะคะ
I meet 1,000 different people with 1,000 different feelings about me. So I'll just be, oh, I'll just be me, oh, oh. I'll just be, oh, I'll just be me, oh, oh, oh.
Hold a second. Hold a second. Hold a second.
I'll just
เมื่อกี้นะคะก็ เป็นเครื่องเล่นที่งงๆ จะเร็วก็ไม่เร็ว จะแรงก็ไม่แรง ต่อไปก็เป็นเกมโปรดเลยนะคะ ก็คือรถบัมป์ค่ะ
I meet a thousand different people with a thousand different feelings.
ขอตัวไปขับรถชนคนอื่นก่อนนะคะ ถ่ายไปขับไปเนี่ยไม่น่าจะสนุกค่ะ
Oh, I'll just be, oh, I'll just be me.
เล่นรถบัมป์เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้บอกว่าขอตัวไปชนคนอื่น อันนี้คือโดนลุมแบบกระหน่ำตึงๆ ตอนนี้หัวน่าจะแบบสมองเคลื่อนแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่นี่กันมา 8 ชั่วโมงได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังเล่นเครื่องเล่นไม่ครบ แล้วก็ยังเดินไม่ทั่วของสวนสนุกเลยอ่ะ เหนื่อยมาก แต่ว่าต้องไปต่อนะคะ ไม่ไหวแล้ว
Pills, 'cause being me is enough a thrill. Ba-dum, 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 ba-dum,
มืดมืดค่ำๆแบบนี้นะคะ ก็ยังไงก็ต้องเข้า บ้านผีสิงค่ะ บ้านผีสิงนะคะ จะเสียเงินเพิ่มอยู่ที่ 65 ปอนด์นะคะเอาจริงๆค่อนข้างแพงแหละ แต่ว่าเหมือนเห็นในเพจอะเหมือนเขาแบบเอาคนจริงๆมาแบบมาเป็นนักแสดงเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงคำเตือนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปก็คือขอบอกก่อนว่าเป็นคนกลัวความมืด กลัวผี คือกลัวทุกอย่างที่อยู่ในนั้น แต่ก็กลัวไม่คุ้มก็เลยไปก็ไป
I keep myself in
ก็คือเขาจะให้ดูหนังหลอนๆก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาข้างหลังไหมอะเนี่ยตอนเนี้ยเอาจริงปะตอนนี้เขากำลังจะแจกแว่น3มิตินะคะ น่าจะให้ดูอารมณ์แบบบิ้วอารมณ์ก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นไง ตอนนี้กลัวว่าจะมีตัวอะไรห้อยลงมามากเลย
I'll just be me, and you can't take that away from me. No, I'll just be me while roaming the streets. Oh, I'll just be me, and you can't take that away from me. I meet a thousand different people with a thousand different feelings about me.
เสร็จจากบ้านผีสิงนะคะ ต่อไปก็กำลังจะไปเล่นไวกิ้งหรืออะไรสักอย่างสักเครื่องสองเครื่องเล่นแล้วก็ต้องกลับบ้านได้แล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่ปิด4 ทุ่มนะคะ นี่ก็ใกล้ได้เวลาแล้ว จบจากบ้านผีสิงก็เล่นอะไรไม่ทันนะคะ ตอนนี้เขาก็ไล่คนกลับบ้านแล้ว จะบอกว่าเอาจริงยังมีอีกแบบหลายเครื่องเล่นเลยที่ว่าเล่นไม่ทัน เพราะว่าคนมันเยอะแล้วต่อแถวเนี่ย ก็คือแบบคิวยาวมากก็เลยเล่นอะไรไม่ทันนะคะ ก็ตอนนี้คำถามคือว่าอยากมาอีกครั้งไหมก็คง คงไม่มาแล้วเพราะว่า มันแพงอ่ะ แล้วสภาพจิตใจก็คือแบบไม่ไหวแล้วกับอะไรแบบนี้ แบบ กลัวจริงยอมรับว่ากลัวมาก ก็แต่ว่าสนุกนะคะ ถ้ามีโอกาสก็คือมาสักครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ขอบคุณที่ทนดูแล้วก็ทนฟังเสียงกรี๊ดของอีฉันด้วยนะคะ สลามุอะลัยกุมมะรฮะบัน สวัสดีค่ะ อ้อลืมบอก อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ